เอาล่ะครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง VB2 ตบเอ้ย VB2 AFK อย่างเช่นเคยนะครับ ผมลืมชื่อช่องตลอดเลยครับ อันนี้ผมจะมา ให้ดูรถที่แบบ แข็งแรงแข็งแกร่งที่สุดนะครับ คัน อันดับ ผมเอา3อันดับ อันดับ3ก็ คันนี้นะครับ มันก็พอแข็งแกร่งใช้ได้อยู่แล้วครับ <coughs> ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ผมพอดีผมไม่สบายนะครับ มาดูความแข็งแกร่งของมันกันเลย ผมไม่เปิดเสียงเพราะเดี๋ยวมันจะรบกวน ผมจะขึ้นไปสูงสุดดูว่ารถมันจะประมาณไหน ผมกำลังใช้สมาธิในการขับรถ โอ้ย โอ้โห ท่านผู้ชมดูสภาพโดนแค่นี้ก็รถนี่แบบ โอ้โห ลงแวบ ผมจะทำไงกับมันดี ยิงทิ้งเลย ยิงยางแตก จะทำไงดีนะท่านผู้ชม แต่ผมจะลองเสกรถใหม่ดูนะครับ เสกได้หรือเปล่า มันก็เสกไม่ได้ซะด้วยท่านผู้ชม ผมจะใช้รถยังไง ผมจะใช้รถไงล่ะทีนี้ ผมจะลองยิงกระจกตรงนี้ ที่ผมตัดมาตอนนี้เพราะว่าแบบ รถมันแบบ มันเละอ่ะท่านผู้ชมจะพูดไงดี มา เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกิน รีบรีวิวเลยดีกว่า มาดูฮะจดตกชั้นบนสูงจะเป็นไง คลิปก่อนที่ผมแบบ นี่ดีฟ ผมจะไม่พลาดแล้วรอบนี้ โอ้ยนะชั้นหนึ่งก็ได้ท่านผู้ชม ผมจะทำให้รถมันพลิกคว่ำได้ดีที่สุด โอ้โห รถนี่มันช่างไม่ปลอดภัยจริงๆเลย เดี๋ยวไปดูสภาพรถนะครับ ภาพรถโอ้โห ประมาณนี้ท่านผู้ชมสภาพรถ มาไปดู คันต่อไปกันเลย มาถึงอันดับ2แล้วนะครับ ก็คันนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันแข็งแกร่งหรือเปล่าแต่มันบอกเลยมันดีฟดีมากเลยท่านผู้ชม ผมเลี้ยวแค่แบบกดค้างเลี้ยวนิดนึงเห็นไหมมันก็ดีมากอย่างนี้แหละท่านผู้ชม ผมจะ แล้วคลิปต่อไปผมอาจจะแบบ ดีฟตก หุ้ยโอ้โห รถนี่มันช่างไม่ปลอดภัยเลย ตกทีตายเลย เกิดอะไรเนี่ยโอ้ วิ่งไป ถึงแล้วถึงแล้ว ดูสภาพรถ โอ้โห ให้ท่านผู้ชมดูนะผมจะให้ดูท่าเมื่อกี้ ท่าเมื่อกี้อย่างเท่เลย ผมจะให้ดูท่าเมื่อกี้อย่างเท่ท่านผู้ชม ดูนะท่านผู้ชม นี่ มาเสร็จแล้วรถก็ประมาณนี้ ก็พอได้อยู่แล้ว มาไปดูคันต่อไปกันเลย นี่ดูคันต่อไปเลยครับนี่นะผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้า อยู่ดีผมเป็นงี้อยู่ดีผมวิ่งใกล้รถ ถึงก็วิ่งหนี มาผมจะให้ดู มันแข็งแกร่งแต่มันช้านี่แหละข้อเสียมันท่านผู้ชม ช้ายิ่งกว่าเต่าอีก
โอ้เสียง
นี่ โอ้โห ตอนขึ้นเนินนี่ยิ่งกว่าเต่าอีกท่านผู้ชม โห นี่เต่ามาเองเลยเนี่ย มาตอนตรงนี้แหละท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม ก็มันไม่ค่อยเป็นไรนะครับ ดูท่านผู้ชมนะครับได้ปกติ ใครส่งแชทส่งอะไร โอ๊ย ไม่กี่รถ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย